ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งกันบ้าน จับกิเลสกันไหม อยากไปนิพพานหรือเปล่า การตั้งศีลเป็นไง อยากจะรู้ไหมเออ หากเธอมีทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจ มาตั้งนาเร็วไวมาโรงเรียนของเรา โรงเรียนของหนู มีหมู่มิตรดี คุณครูใจดี คอยชี้นำทาง ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งกันบ้าน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งกันบ้าน